สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะครับ กับ map ที่มีชื่อว่า SCP 3008 นะครับ เป็นพนักงานอีเกียเนาะ เกมมันก็จะเล่นแบบ เราต้องเอาชีวิตรอด ในห้างเนี่ย ถ้าแบบตอนกลางคืนเนี่ย พนักงานมันจะออกล่า เราก็ต้องหาที่แอบ เข้าใจไหมครับสองคน
เข้าใจครับเข้าใจครับ
ไม่ได้ครับเข้าใจ
คนนี้ชื่ออะไรครับ คนนี้ชื่ออะไร
โอ้ผมเก่งครับเอ๊ะ
อ๋อเกตคนนี้ชื่ออะไรครับ คนนี้ชื่ออะไรครับ
เยอะ
โอ้ชื่อเฟิร์สครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมตั้งฉายาให้พวกคุณสองคนนะ คนนี้ชื่อ เอาเกตไปไหน คนนี้ชื่อเกตนักขุดทองนะครับ คนนี้ชื่อเฟิร์สใจเกเรนะ โอเค ได้ฉายากันแล้วนะ
แย่แย่แย่ที่สุด
โอเค
อ๋อคือถ้าเกิด มันน่าจะชื่อแบบ อะไรวะแบงค์ใส่เหลือง
ไม่โอเค เราไป โอ้ไป เราไป
เราไปสร้างบ้านกัน
สร้างบ้านกัน
มันจะคืนแล้วเนี่ย
นี่มันคืนแรกคืนแรก
เฮ้ยตรงข้างหน้า
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ข้างล่างข้างหน้าพี่ข้างหน้ามีที่นี่อยู่
ฮะ
ตรงสูงข้างหน้าเนี่ยตรงเนี้ยมีนี่อยู่
อาหาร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 
เก็บอาหารเก็บอาหารเก็บอาหาร
เก็บไป
เดี๋ยวผมทำบันไดให้
เก็บ
โอเค เฟิร์สพี่มีคำถามอยากให้เฟิร์สตอบ เกตเองรู้แล้วอย่าเพิ่งบอกนะ
คำถามเลยเมื่อวานเลยเหรอ
เออ เฟิร์สรถไฟอะไรบินได้
ไม่รู้ครับ
ยอมป่ะ
ยอมครับ
รถไฟบ้าพอได้
รถไฟบ้าน เฮ้ย
เย้
ด่าพ่อไปเลย
ไม่ได้ด่าเขาเรียกว่าคำถาม
เฮ้ย ไปเลยนะ
บันไดอยู่ไหนเนี่ย
ย้ายไปออก
เฟิร์สไปไหนอะ
ตรงนี้ตรงนี้
เปลวไฟมองไม่เห็น
โอเค
ตอนกลางคืนอ่ะ
พี่ว่าพี่เอาโซฟาขึ้นมาดีกว่า
จะไปทำไม
พี่เอาไปนั่งเล่น
มันนั่งไม่ได้
เฮ้ยเฟิร์สเฟิร์ส เฟิร์สตรงนี้เฟิร์สเฟิร์สขึ้นมาตรงนี้
ขยายบันไดเนี่ยบันไดไปไหนแล้วเนี่ย
เนี่ยบันไดอะเอาบันไดอะบันไดอะ
เปิดฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้ดีกว่า
นี่วางโซฟาขวางทางไอ้เกต
เฮ้ยอย่าขวางทางวิศวกร
วิศวกร
มันมีคนมา
ฮะ
มีคนมา
โอ้โห โอ้โหแล้วลง
ไม่รู้
โอ้โห
ใครเอาลงไม่รู้เรื่อง
แม็กคือใจเกเร
เอา ไอ้เกต ไอ้
ไม่รู้
เกี่ยวว่าดีเองเนี่ย
ไอ้แข็งไอ้แบง
โอเคครับ เดี๋ยวผมเป็นคนวางอาหารให้นะครับ อันนี้แพนเน็ต
ไรประโยชน์มากเลยนะ
อันนี้แฮมเบอร์เกอร์ อันนี้ไอติม อันนี้ก็โดนัทอ่ะ <laughs> เรามีโคมไฟแล้วเว้ย
เดี๋ยวนะเนี่ย
โดนัทเว้ย เกตจะเป็นโดนัทเว้ย
โอ้ฉันจะโดนต่อยทะลุท้องไว้เนี่ย
โอ้
เอาใครเอาทีวีไปเนี่ย
ด่าไปเร็ว
ไม่พี่เนี่ยแหละเอาทีวีมา เอ้ย นี่เอามาดูเอามาดู
ไม้ โรเซลอะ
เอยนี่เอาทีวีมาดู เฮ้ย
เฮ้ย
เปิดทีวี
นะ เก็ตน่ากลัว กลัวจังเลยกลัว
เอาแล้ว เอาแล้วเก็บแล้ว
โอเคขอกินหน่อยแล้วกัน
ก็อย่ายกไม้นะอย่ายกไม้เด็ดขาดเลยนะ
พี่ไม่ยก
ยกที่ชิบหายเลยนะ
โอเค อิ่มแล้วโอ้โหพิซซ่าลอยได้อะไรกัน
ไม่แม่งคือเดี๋ยวตอนเช้าคือเดี๋ยวเราย้ายไปอยู่ข้างบนเว้ย
บนไหนบนเนี่ย
เอาข้างบนนั่นแหละแล้วเราก็ทำการย้ายไปอะไรพวกนี้
คืน
เออพี่
มัน
แรกนี่
ขอใช้
จะง่ายกว่า
คืนแรกพนักงานออกล่าปะ
ล่า
ออกละ
เฮ้ยเจอแล้ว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 นี่เขาวิ่งมาเขาวิ่งมาเฮ้ยเราเอาบันไดออกปะเนี่ย ไอ้เกต
นะ
เกตเอาบันไดออก เมื่อกี้มันอยู่ตรงตูดไอ้เกตเลยเว้ย
ตอนแรกอะ
ไม่ใช่เร็วมากเลย
พี่ผมใช้เมคิดอยู่แป๊บนึง ผมเลื่อนรถ
โอ้ตกใจหมดเลยไอ้เกตพามาเนี่ยไอ้เกตพาซวยเนี่ย มืดจังวะ
แต่มันออกปีนี้
อีกกี้อยู่ ข้างแล้วข้างล่างข้างล่าง
พี่แบงค์ครับผมว่าเราควรพกไอ้นี่ไปด้วยนะ
อะไร ใช่ใช่มัน
ไฟ
มองไม่เห็นเลย
โคมไฟจิ๋วอะติดไว้ตลอด
ผมก็อยู่แล้วนะ
ผมพกโคมไฟจิ๋วติดตัวไว้อะ
ความของลงไป
เกมนี้เราจะอยู่ให้ถึง2
เวลาเดิน
คืนเว้ย อีกคืนหนึ่งถ้าอีกคืนหนึ่งเรารอดคือเรา mission complete เลยเว้ย
มันคืนเนี่ยที่เวลาไปไหนมาไหนพกไฟไปด้วยก็ได้นะก็จะมองเห็น
โอเค เอาไอ้เกตไปทำไม <laughs>
เฮ้ย
กวนตีนจังวะ เอาเฟิร์สไปทำไม
อะไรกี่บอกมาเร็วนะครับ
นี่กินไอติมโชว์เลยไม่ไง ไหนพนักงานวะ โอ้เจอแล้วเจอแล้ว
ที่ผมนั่ง
ไม่ต้องอยู่ฝั่งนี้
ใช่ป่าวะ น่าจะใช่มั้ง วิววิก
แล้วก็อยู่ดีพนักงานอีเกียววิ่งมาล้อมแบบพู
เฮ้ยมันทำอะไรเราไม่ได้หรอกหน้า
ที่พูดคำนี้ทีละ
อ๋อ ระวังให้ดีนะด้านหน้าเลย
เดี๋ยวลงไปไหมฮะ
มันน่าจะมีระบบถีบเพื่อนลงนะเว้ย โคตรหวั่นไส้เลยเดี๋ยวดูดิดูดิเดี๋ยวโคตรน่าถีบเลยเว้ย เอาเฮ้ย
เดี๋ยวมา
ไปไหน โอ้ โหยเก็ตลงไปทีเดียวได้เลย
เอาเฟิร์สอยู่ไหนอะ
เฟิร์สบอกอยู่ในใจ
โอ้บ้าไปเร็ว
เฟิร์สอยู่ไหนฮัลโหล
ไปหาอาหารอยู่พี่
อ๋อโอเคงั้นพี่จะเป็น
แล้วสักพัก
นี่พี่จะตกแต่งบ้านเว้ย พี่คือ
ไม่ห่วงแหวงตอนนี้ข้าไปเอาโคมไฟมาโคมไฟเต็มอยู่ด้านล่าง
ประติมากรรมผู้โด่งดังที่สุดในโลก แต่ว่าในคอมมันมี The Rock ด้วยนะเว้ยทำไมในมือถือยังไม่มี
โอ้
The Rock สักที
ไม่คือมันเป็นบางแบบเว้ย ตอนนั้นข้าก็เล่นในมือถือกับเพื่อนของข้ายังเจอหลุดล็อกเลย
ใคร
ที่มันเป็นป้ายข้างบนปะ
ใครถาม ฮัลโหล เกตฮัลโหล
พี่เมื่อกี้จะชื่อคนอะที่หนี
เฟิร์สก็มาแล้วกันเฟิร์สหลงมาเนี่ย
ไม่
เฟิร์สไม่หลงเฟิร์สไม่หลง
ผมไม่เหลือจริงๆแล้ว
อ๋อเฟิร์สหลงรู้ไหมหลงอะไร
ลงรัก
เฟิร์สหลงรักเกต
โอ้รู้เลยรู้เลยกูเลย
นี่ครับบ้านรวยทีวี
กูไม่
พี่ครับ
เต็มเลยเฮ้ยไปคิดโอ้ว้าว โอ้ว้าว
ว้าวอะไรวะ
พี่แบงค์เอามาหา
เฮ้ยแก
แป๊บนึงเฟิร์สพี่กำลังเอาโคมไฟขึ้นบ้าน
ฮะ แบงค์จะพาคนขึ้นบ้านโอ้ไม่นะ
กวนตีน
กวนตีน
เฮ้ยมีถังขยะด้วยเอาปะ <laughs>
เอามาทำ
เออนั่นดิ
พี่ผมขนทีวี
คือเราควรพยายามหาอาหารธรรมดาเว้ย สิ่งที่เราไม่ต้องการเท่าไหร่
อ้าวลวง
เมจที่ไปตีกับไอ้นี่ไงไปตีกับพนักงาน <laughs> ตบกับพนักงาน
โหบ้านเราโคตรสว่างเลยเว้ย
ไม่อยู่ไหนกัน
โอ้ยตอนกลางคืนไม่ต้องกลัวเราสว่างสวย
ด้านล่างมีโคมไฟเต็มเลยแบงค์
เก็ต ดูนี่
มาแบบ
เฮ้ย
อาหารเต็มเลยดูดิ
ดูนี่ก่อนดูนี่ก่อนเก็ต ดูนะดูอะไรนะ
เฮ้ย อะไรอ่ะใครอยากทำอะไร
เนี่ยผมขนทีวีมาสี่เครื่องเนี่ย
อะไรเนี่ย
เก็ตเบาๆเก็ตเงียบๆเก็ต
โอ้โห โอ้แบงค์เอ้ยสมมติว่ากูรีบไปแล้วจะทำยังไงเนี่ย
เอออยู่ในเนี้ยก่อน <laughs> ไอ้
แบงค์
แกไม่มีสิทธิ์ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
มันจะฟัก
อ้าว
วางซะ
พี่แบงค์ผมมีทีวีสี่เครื่องอะ
<gasps> เกลียดการที่มันปิดไฟแบบเสียงดังมากเลยเว้ย
พี่แบงค์เอาทีวีเครื่อง
เร็วเฟิร์
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยว
สลูกแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเป็นสีแดงทำไมมันมีสีแดง ปกติไม่มีนี่
หาแล้วแม่ง มันเกิดมากนะสีแดงเนี่ย
ไอตัวนั้นเปล่า
ที่มันเป็นตัวใหญ่ๆเลยอ่ะ
ชิบหายแล้วใช่ปะวะไม่ใช่หรอกมั้งมันแค่เป็นสีของมัน
หรือวะ
กู อุ้ยโดนมาโบกโอ้ทำไมโบกพลังงานเยอะจังวะต้องเก็บสิบเลยอ่ะ
อาจจะไม่ใช่นะ
ครับครับ
เออไม่ใช่หรอกมันแค่สีแดงเฉยๆมั้งนะ
อ๋อเป็น
เออบ้านเราก็สว่างเลย
พลัง
คืนสุดท้ายแล้วเว้ยต้องรอด
อาจจะไม่รอดละถ้าตายอ่ะ
ไม่รอดก็ตายเพราะไอ้ตัวใหญ่อะ
ก็คือ พยายามเดินสดเนี่ยอยู่มาแล้ว โคไฟร่วงเฮ้ย
เกตอะโคมไฟไหมเกต ต้องเซ็นเซอร์เนี่ยเกต
พี่แบงค์ข้างล่างมีทีวี
ฮะ
ดูเพิ่ม
ข้างล่างมีทีวีอยู่สี่เครื่องอะ
เราไปทำอะไรดีวะ เฮ้ยทำไมมันแดงทำไมมันแดง แล้วไม่เห็นพนักงานอีเกียสักตัวเลยเว้ย
รู้ว่าแต่รู้ว่า เฮ้ยเปิดที่เปิดอยู่ขึ้นได้ด้วยเลยเนี่ยไอ้บันไดเนี่ย
แล้วเอาบันไดออกดิเดี๋ยวพนักงานมันขึ้นมา
ฮะ
มา
ใครนะ เล่นเกมอยู่แล้วมึงแม่
<laughs> มีคนคุยกับแม่ <laughs> ว่าไงเฟิร์สใจเกเร
ก็ไงแบงค์ใส่เหลือง
<laughs> มันไม่ใช่ครับไม่ใช่ นี่มันคืนที่สองนะเว้ยทำไมมัน
เอ๊ะกูรู้
เออรู้แล้วเว้ย
ไม่เป็นไร
เฮ้ยเราไม่เอาบันไดออกดีกว่าเราท้าทายพนักงาน
ไม่กูไม่ได้ถ่าย
<laughs> มีคนไม่ท้าทาย
แบงค์คือเองเห็นไอ้คือไอ้อันที่เอามาลองพื้นมั้ย มันต่อกันได้มันต่อกันได้อยู่
อ๋อเหรอ
นี่เดี๋ยว มาเดี๋ยวทำเอง ไม่ใช่ดีใจไงล่ะแบงค์
ทุกอย่างเป็นสีแดง
อุ้ยลอยได้
ตัว
เอ้ยยะ ทำไมมันแดงวะ เฮ้ยเฮ้ยล่วงล่วงไอ้เกตไอ้เกตช่วยด้วยไอ้เกตไอ้เกต เร็ว
รู้แล้วนะ
เร็วบันได เออไปโอ้โห
เป็นอะไรกันเนี่ยสองคนนี้
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
สองคนนี้เป็นอะไร
ว่าแล้ว ปุ๊บโอเคต่อแป๊บต่อแป๊บ อย่านะแม่อย่า
อืม
อย่า
โอ้สีแดงอย่างนี้นี่มัน
โอ้ โอเค ผ่านแล้วเว้ย เนี่ยเรามันเก่งเว้ยเนี่ยแบบเรามันเก่งเกินไปเว้ยพวกเราแบบไม่ต้องมาเล่นเกมนี้ก็ได้เว้ยแต่เราแบบทำเพื่อความบันเทิงอะเนาะเออ <laughs> โม้ไปงั้นแหละ
พี่ทราบว่าคุณคุยกับใครครับเมื่อกี้
มาปิดคลิปเกตมาปิดคลิปเกตมาปิดคลิป
เลยแล้วก็
เออ
ถ้าหากคลิปนี้สนุกกรุณากดไลค์กด subscribe แล้วก็ อีกแกทีนี้นะครับไปแล้วผม
เสียงน่าเกลียด
เขาเป็นอะไรของเขาอะ